ทุกคน <laughs> เมื่อกี้นี่ฝนก็สิตกฝนก็เอาผ้ายางมาคลุม Darling, I tie in the bottom. ฝนสิตกฝนเอาผ้ายางมาคลุมเด้นี่ คลุมฟืน แล้วก็ให้พี่ไม้คลุมไอ้เครื่องผ่าฟืน ตัวนี้ไปก่อน เครื่องไอ้ผ่าเนี่ยเหลือฟืนอีกบ่หลายทุกคน ตรงเนี้ยนะ เราจะได้เคลียร์หน้าบ้านให้เสร็จๆนี่ พี่ไม้อันเมื่อกี้นี่เพิ่นขึ้นบ้านเรียบร้อยแล้ว <laughs> เพิ่นเลยบอกฝนมันหยุดตกแล้วที่รักลงมาลงมาไปตามแก เดี๋ยวจะไปซอยแกกันเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดงานต่อพี่น้อง Where are you gonna be, baby?
I'm gonna be all over.
เอาเอา
A couple more.
Small one?
That'll work, I guess. Hey, put them in nicely. Start putting them down here. Oh. <sighs>
I said I can bend down.
Okay.
ง่ายก็บ่รู้เรื่องได้นี่บอกว่าบ่ให้เฮ็ด
You take those rubber boots off. You have shoes.
อืม
Oh, no, no, no. You can't ride in scuba. Not on here. It's too rough. Come on, I'll get you your shoes.
นะคะทุกคน ไอเนี่ย เลื่อยมันบ่คมค่ะ เราต้องลับก่อนนะคะ <laughs> ปิดหน้าปิดตาเฮ็ดเวียกประมาณนี้แหละ ปึ๊บ ปึ๊บป้องกันยุงนะคะ
Actually, I need the new chain, but I don't feel like taking it apart right now. <laughs> To sharpen this one. Okay.
น้อง พากันเฮ็ดตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ประมาณ3 โมงกว่า3 โมงกว่าละ <laughs> แบบว่า จะ4 โมงเย็นแล้วนะคะ กองฟืนหน้าบ้านนี่ค่ะ ใกล้สิแล้วละ ซอยกันเพราะว่าแกพา พี่ไม้ผ่านะคะ พี่ไม้ เอ้ยไม่ใช่พี่ไม้ตัดเลื่อยอะนะพี่ไม้เลื่อยเลื่อยเสร็จแล้วก็ เพิ่นก็สิเป็นคน ผ่าเข้าเครื่องผ่าเสร็จแล้วผ่าเสร็จเพิ่นก็ขนใส่ รถยู้พอมันเต็มเพิ่นก็จะให้พี่ไม้มายก ไปเทลงตรงนั้นค่ะ นั่นแหละค่ะเพราะว่า มันหนัก แล้วจึงเฮ็ดพร้อมกันเพิ่นบอกแกว่าถ้าช่วยกันมันจะเสร็จเร็วไงเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้แกแบบก้มๆเงยๆสินะ เพิ่นจะเป็นคนที่ก้มเองก้มหยิบเอง เออ เดี๋ยวทำต่อเลยค่ะ
Maybe when you cut almost halfway, then I can switch.
Huh?
But I can turn like this for you, you know. That will make it easy for you. Or not?
What?
You want me to do like when you cut halfway and then I turn?
It's up to you.
I don't know.
I just think this chainsaw's a little small for some of these
No, I just say, that will make it easy. Like, you go halfway and then I turn around. I don't know.
I'm fine.
Okay. Somebody. Hey, almost done. <laughs> I mean the front.
Yeah.
ท่อนสุดท้ายนะคะสำหรับหน้าบ้าน แต่ก็ยังมีอยู่หลังบ้านก็ยังมีอีก นี่ค่ะทุกคน กองนี่เพิ่นก็สิขนไปให้พี่ไม้ตัดเด้อนี่ กองเนี้ยจะขนไปให้พี่ไม้ตัด ขนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขนไปให้หมดเลยทำให้เสร็จเลยวันนี้ เฮ้ย ตกทำไมเนี่ย ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วฝนก็ดี ผ่าฟืนแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย เอาเลยเร็ว darling
Let me cover the splitter. It wouldn't be okay.
โอเค พี่มาไปปิด ไปไอ้นี่ ปิดเครื่องไอ้ผ่าฟืน เดี๋ยวฝนตกใส่เครื่อง ฝนเทลงมาเลยนะคะฝนจะเริ่มตกแล้วนะคะ โอ้ย ให้เล่นลูกกองฟืนแล้วกันซอจะตก
Again.
ฮะ
Said it's starting to rain again.
Yeah.
Just like last summer. Remember? Rain, sunny, rain, sunny, rain, sunny.
พี่ไม้บ่นนะคะเพราะว่า หน้าห้อนทั้งนี้ฮัลโหล ตก ฝนตกแล้วก็หยุดแล้วก็แดดฝนตกหยุดแดดเบิดมือสลับกันไป ไม่มีหรอกนะคะ หน้าร้อนจริงๆจังๆนะหน้าฝนกับหน้าร้อนสลับกัน Cannot see.
Jeez, we're running out of room.
Daddy, I cannot see it.
Okay.
So I'm just gonna hand it to you. Okay.
Okay.
กำลังจะหมดแรงทั้งคู่นะคะ Here. Our energy gonna be dead soon.
Yeah.
<laughs> Gonna be gone soon ฮะ
Well.
Energy ของเราก็จะหมดแล้วนะคะทั้งคู่เลย เก่งหลายเมียก็ได้บังคับผัวเด้ <laughs> ห้ามหยุดที่รัก วันนี้ไม่เสร็จห้ามหยุด เอาจนแล้วพี่น้องฟืนนะข้างหน้าข้างหลัง สบายใจแล้ว จะได้ย้ายไปทำอย่างอื่นต่อ โอ้ยกองแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วนะคะ เสร็จพอดีเลยเนี่ย พี่ไม้กำลังจะคุม โคตรภูมิใจในตัวเองเลย ภูมิใจในตัวเราสองคน วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมืองฝนตกแล้ว